รอบวันทันข่าววันนี้กับดิฉันค่ะจันคณิพาณบางช้างคุณผู้ชมคะล่าสุดกรมศิลปากรค่ะได้ออกมาบอกว่าปราสาทตาควายสามารถซ่อมได้หากนะคะปราสาทตาควายยังตั้งอยู่บนแผ่นดินของไทยและเป็นของประเทศไทยค่ะ อธิบดีกรมศิลปากรค่ะได้ออกมาชี้แจงกรณีที่ปราสาทตาควายได้รับความเสียหายจากการสู้รบว่าเป็นที่ตระหนักกันดีว่าไม่ควรมีโบราณสถานแห่งใดในโลกนี้ได้รับความเสียหายจากเหตุสงครามโดยเหตุนี้ค่ะประชาคมโลกหรือนานาชาติจึงมีกติการ่วมกันในการไม่ใช้โบราณสถานเป็นฐานที่มั่นหรือกองกำลังทหารหรือมีการปฏิบัติการใดๆในการสงครามที่ใช้โบราณสถานเป็นที่มั่นสำหรับปราสาทตาควายจากข้อเท็จจริงแล้วเป็นที่ทราบกันดีค่ะว่ากองกำลังทหารของกัมพูชาได้ใช้เป็นที่มั่นหรือจะเรียกว่าซ่องสุมกำลังอะไรก็ได้ก็แล้วแต่ค่ะแต่ก็เป็นการใช้โบราณสถานเป็นที่มั่นเท่ากับว่ากัมพูชาได้ละเลยกติกาซึ่งเป็นที่ยอมรับกันเป็นสากลไม่ว่าจะโดยสนธิสัญญาใดๆก็แล้วแต่เมื่อเกิดเหตุการณ์เช่นนี้ก็เป็นธรรมดาค่ะที่ฝ่ายไทยต้องมีการปฏิบัติทางการทหารซึ่งเป็นไปตามความจำเป็นโดยผลของสงครามเมื่อเป็นจุดปะทะก็ยากที่จะเลี่ยงความเสียหายได้ค่ะเมื่อเกิดความเสียหายแล้วก็จะถูกถามเสมอว่าจะทำอย่างไรต่อไปจะสามารถฟื้นฟูบูรณะได้หรือไม่ซึ่งทางอธิบดีกรมศิลปากรค่ะขอยืนยันว่าหากแม้กรมศิลปากรได้มีโอกาสซ่อมแซมปราสาทตาควายหรือปราสาทหลังใดก็แล้วแต่ที่เป็นของไทยเราสามารถบูรณะกลับคืนมาได้อย่างแน่นอนที่สุดซึ่งเคยมีประจักษ์พยานมาแล้วคือปราสาทหินพนมรุ้งปราสาทหินพิมายปราสาทหินสะดอกก๊อกธมซึ่งเป็นปราสาทที่มีความซับซ้อนมีลวดลายวิจิตรมากกว่าปราสาทตาควายก็สามารถซ่อมกลับมาได้จากสภาพเดิมที่อยู่ในลักษณะเป็นกองปลักหักพังเช่นเดียวกันค่ะทางอธิบดีกรมศิลปากรยังทิ้งท้ายว่าวิธีการซ่อมของกรมศิลปากรเรียกว่าเทคนิคอนาสติโลซิสซึ่งเป็นวิธีการเรียนรู้จากฝรั่งเศสด้วยการนำลงมาแล้วกลับมาเรียงใหม่ค่ะวิธีนี้ประสบความสำเร็จมาแล้วในการซ่อมปราสาทหินพนมรุ้งปราสาทหินพิมายโดยหลักการคือรื้อลงมาทั้งหลังค่ะทำผังว่าหินแต่ละก้อนตกลงมาจากทิศใดแล้วก็ทำโครงสร้างใหม่ที่แข็งแรงจากนั้นนำชิ้นส่วนเดิมเข้าไปต่อประกอบเราซ่อมปราสาทหินพนมรุ้งปราสาทหินพิมายเมื่อ50ปีที่ผ่านมาค่ะ มาต่อที่เรื่องนี้กันค่ะคุณผู้ชมคณะกรรมการการเลือกตั้งค่ะได้มีการประชุมหารือนะคะการเลือกตั้งแบ่งเขต4จังหวัดค่ะ การประชุมคณะกรรมการการเลือกตั้งช่วงบ่ายวันนี้ค่ะประเด็นสำคัญก็คือการพิจารณาแบ่งเขตเลือกตั้งจังหวัดที่มีการเปลี่ยนแปลงจำนวนเขตเลือกตั้ง4จังหวัดได้แก่ปทุมธานีสมุทรสาครนครศรีธรรมราชลพบุรีโดยอ้างอิงจากจำนวนประชากรนะคะ31 ธันวาคม 2567 ซึ่งคณะกรรมการแบ่งเขตเลือกตั้งค่ะที่มีผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธานได้พิจารณารูปแบบของการแบ่งเขตไว้เสร็จเรียบร้อยโดยจะเสนอให้ที่ประชุมคณะกรรมการการเลือกตั้งพิจารณาค่ะมีมติในวันนี้ให้สอดคล้องกับจำนวนประชากรในแต่ละพื้นที่และพิจารณาจากความได้เปรียบเสียเปรียบทางการเมืองด้วยจากนั้นค่ะจะมีการประกาศลงในราชกิจจานุเบกษาให้การแบ่งเขตเลือกตั้งถูกต้องตามกระบวนการของกฎหมายต่อไปนอกจากนี้ที่ประชุมกรรมการการเลือกตั้งจะพิจารณาข้อซักถามของรัฐบาลด้วยค่ะอย่างเช่นโครงการต่างๆรัฐบาลดำเนินการค้างอยู่จะสามารถทำต่อได้หรือไม่รวมถึงแนวทางในการขอพิจารณาอนุมัติงบประมาณกรณีฉุกเฉินเพื่อใช้ในพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชาแล้วก็กรณีสำรองนะคะหากเกิดภัยพิบัติอื่นๆและจะมีคำถามกลับค่ะไปยังรัฐบาลอย่างเป็นรายลักษณ์อักษรในภายหลังอย่างไรก็ตามจากการหารือกับรัฐบาลเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมากกต.ค่ะได้มีการเสนอให้กำหนดวันรับสมัครสสแบบแบ่งเขตและแบบบัญชีรายชื่อรวมถึงเสนอชื่อแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีในวันเสาร์ที่ 27 ถึง 31 ธันวาคม 2568 ที่โรงแรมเซ็นทาราค่ะศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะ มาปิดกันที่ข่าวนี้กันค่ะคุณผู้ชมเรื่องของ AI เนี่ยน่ากลัวอยู่แล้วนะคะแต่ล่าสุดค่ะมีผู้เสียหายเดินทางร้องทางเจ้าที่ตำรวจเพราะว่าตนค่ะโดน AI หลอกนะคะเป็น AI แบบแพลตฟอร์มทำให้เกือบเสียเงินนะคะจำนวน 8 ล้านบาท วันนี้ 15 ธันวาคม 2568 เวลา 11 นาฬิกาค่ะที่ศูนย์รับแจ้งความกองบัญชาการสอบสวนกลางถนนพหลโยธินค่ะคุณแทนคุณนะคะหรือว่าคุณอี้แทนคุณประธานชมรมสันติประชาธรรมค่ะแล้วก็ผู้ช่วยนะคะได้มีการพาผู้เสียหายรายหนึ่งซึ่งเป็นคุณแม่ลูกสามค่ะเข้าร้องเรียนเพื่อขอความช่วยเหลือและให้ดำเนินคดีกับกลุ่มมิจฉาชีพซึ่งคุณเอนะคะนามสมมุติอายุ 42 ปีอาชีพแม่ค้าออนไลน์ค่ะเธอถูกชักชวนให้ลงทุนนะคะสูญเงินจำนวน 8 ล้านบาทคุณเอค่ะได้เปิดเผยว่าตนเองเนี่ยเป็นแม่ค้าขายของเมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมาเนี่ยมีคนทักมาทางไลน์นะคะชักชวนให้ลงทุนผ่านแพลตฟอร์มชื่อว่า eToro ค่ะซึ่งภายหลังทราบว่าเป็นแพลตฟอร์มปลอมที่สร้างขึ้นโดย AI ค่ะหลอกลวงคนนะคะโดยเริ่มต้นลงทุนเงินด้วยจำนวน 5,000 บาทและได้รับผลตอบแทนกลับมาจริงในช่วงแรกค่ะทำให้เกิดความเชื่อใจกลุ่มผู้ที่ถูกกล่าวหาค่ะใช้วาจาหว่านล้อมให้ผู้เสียหายเนี่ยลงทุนเพิ่มขึ้นเรื่อยๆค่ะด้วยความเชื่อใจนะคะแล้วก็ความรู้เท่าไม่ถึงการไม่เท่าทันเกมพวกนี้ค่ะจึงตัดสินใจลงทุนตามคำแนะนำอย่างต่อเนื่องจนในท้ายที่สุดค่ะสูญเสียเงินออมทั้งหมดในชีวิตจำนวนกว่า3ล้านบาทไปหมดเลยนะคะและนอกจากนี้ยังมีเงินที่หยิบยืมคนนู้นมาหยิบยืมเงินคนนี้มา4ล้านบาทรวมๆแล้วเนี่ยสูญไปเกือบ8ล้านบาทสร้างความทุกข์ใจและก็ระทมอย่างแสนสาหัสค่ะหลังจากที่เข้าแจ้งความที่สถานีตำรวจแห่งหนึ่งในพื้นที่บชน.กลับถูกบุคคลที่อ้างว่าเกี่ยวข้องกับคดีเรียกร้องให้จ่ายเงินนะคะเป็นค่าทำคดีในอัตราที่สูงถึง 30% ของมูลค่าความเสียหายและต้องจ่ายเงินก้อนแรกถึง 500,000 บาทซึ่งสร้างความเครียดความกังวลใจเป็นอย่างยิ่งขณะนี้นะคะตนมีอาการเครียดหนักคิดมากวิตกกังวลถึงขั้นซึมเศร้าค่ะคุณอี้แทนคุณจึงรับเรื่องนะคะเพื่อเข้ามาช่วยเหลือในการติดตามหาตัวผู้กระทำความผิดที่หลอกลวงเธอค่ะมารับโทษดำเนินคดีตามกฎหมายให้จงได้นะคะรวมถึงทวงเงินคืนที่สูญเสียไปให้กับผู้เสียหายโดยครบถ้วนค่ะก็อย่างที่บอกไปค่ะคุณผู้ชมไม่ว่าจะ AI หรือว่ามิจฉาชีพนะคะล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งที่น่ากลัวทั้งนั้นค่ะเป็นภัยใกล้ตัวนะคะเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมถ้ามีผู้ใหญ่นะคะที่เขารู้ไม่เท่าทันเนี่ยเราจะต้องช่วยเตือนกันนะคะคุณผู้ชมคิดเห็นยังไงกับประเด็นนี้ก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยค่ะ